สวัสดีครับ มาตามนัด อี พี นี้ครับ เรามาอยู่ที่งาน BaNANA Big Bonus Sale ที่ Mega Bangna เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะไปตามดูสินค้าในนี้กันเลย แต่ก่อนอื่นฮะมีเซเลบคนหนึ่งเนี่ยเขาจะมาคู่กับผม เห็นเขาว่าเป็นทั้งเซเลบคนดังนะฮะ เป็นทั้งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะฮะ แล้วจะเป็นใครไปไม่ได้ที่ผมพูดถึงนี้ นอกจากพี่แม็กซี่ไอทีกูรู สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับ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 แหมมาแรงไปหน่อย
โอ้ย โอ้ สวัสดีผิดจุดแล้วล่ะ
นี่คุณโดนนัดมาตามนัดนี่ใช่ไหม
อ้าว แน่นอนสิครับพี่
จะบอกว่าผมก็ติดตามรายการคุณเหมือนกัน
เป็นไงฮะ
รายการคุณเนี่ยคนดูเป็นสิบสิบ
สิบล้าน
สิบคนเนี่ยแหละครับ
เฮ้ย
เอามาเข้าเรื่องดีกว่า
อ่า พี่แม็กซี่ครับวันนี้เรามางานนี่ฮะ Banana Big Bonus Sale
ใช่แล้ว
ซึ่งของลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
บอกว่าคือไม่ว่าคุณจะหาสินค้าไอทีชิ้นไหนอะโน้ตบุ๊ก
อ่าฮะ
สมาร์ทโฟน gadget accessory คือในนี้มีครบ
ครบเลย
มากับผมเนี่ยบอกเลยถูกคนมากเรื่องสินค้าไอทีตอนนี้ได้เวลาแล้วที่เราจะพาเข้าไปชมข้างในว่ามันมีสินค้าอะไรเด็ดๆโดนๆบ้าง
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไปเลย
ตอนนี้ครับน้องโดนัทเรามาอยู่ที่โซนแรกกันแล้ว
นั่นคือโซนอะไรครับพี่แม็ก
คือโซนของสมาร์ทโฟนครับเนี่ยกี่แบรนด์ลองดูแบรนด์ใหญ่ๆมาเพียบ
เออ
หัวเว่ย
ไม่ว่าจะเป็นหัวเว่ย vivo
อ่า
ฮะโอ้ realme ซัมซุงนะฮะ
คือผมบอกเลยว่าโปรโมชั่นสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันเยอะแยะมากคือผมจำได้ทั้งหมดแหละแต่ว่าผมดูโพยดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแรกสุดเลยสะดุดกับอันนี้ก่อนเลยผ่อน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ศูนย์เดือน
นี่ โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ผ่อน
ผ่อน
ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์
ผ่อนศูนย์
ยี่สิบสี่ เดือนอ่าเดี๋ยวผมจะจะ
เออ
list เด่นๆไว้เลยนะครับ
อ่าได้มา ครับ ผม
Oppo เท็น Time Zoom เนี่ยลดสูงสุดเกิน หนึ่งหมื่น บาทครับ Samsung Galaxy เอ แปดสิบ ที่นี่ราคาไม่ถึงหมื่นคุณโดนัทดูไม่ถึงหมื่นใช่ไหม
เออ เอ้ย
อ่า
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ จริง ๆ ด้วยพี่แม็ก
ใช่ พูดถึงโปรผ่อนอ่าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยเมื่อเช้าผมลองไล่ดู feed ใน Facebook ของ Banana Fanpage นะฮะ
เป็นไงบ้างฮะ
จะมีแฟนๆเข้ามาถามว่าเอออย่างสมมุติว่ายอดเงินในบัตรเราแบบว่าสมมุติเราซื้อของราคา หนึ่งหมื่น
อือฮึ
แต่ยอดเงินในบัตรเรามีแค่ ห้าพัน เนี่ยเราสามารถที่จะรูด
อือฮึ
ห้าพัน และจ่ายเงินสด ห้าพัน ได้ไหมมีคนถามว่าทำได้ไหมบอกตรงนี้ครับทำได้
เฮ้ย จริงดิ
แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับก็เอาเงินสดนั้นไปโปะบัตรก่อน
เออ
แล้วก็ค่อยมารูดแล้วก็ไปจ่ายสิ้นเดือนมันน่าจะง่ายกว่าไหมฮะ
เออ ใช่
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บูธที่เป็นของเรื่องของกล้องบอกเลยว่าสาวๆอาจจะชอบกล้อง
อ่า
Instax Mini ที่เป็นกล้องแบบกล้องโพลารอยด์
อ๋อ ถ่ายปุ๊บ ภาพออกเลย
ใช่ราคาก็ย่อมเยานะแล้วข้างบนนี้นะครับใครเป็นโอตะบอกเลยว่าต้องโดนฮะเท่านี้ทำไมโอตะจะจ่ายไม่ได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่ากล้องติดรถยนต์คือช่วงนี้สำคัญมากอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรที่เราไม่คาดคิดนะครับมีกล้องตัวนี้ไว้จะช่วยให้ไม่เกิด
ยังไง อ่า อ่า
ไม่ใช่สิจะช่วยให้เราเห็นเหตุการณ์ <laughs> ส่วนใครที่มีกล้องถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยอยากจะเปลี่ยนเลนส์ก็
เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนเลนนี่ต้องตบไฟไหมฮะ และโซนสุดท้ายครับพี่แม็ก
เรามาถึงแล้วครับโซนนี้นั่นคือโซน
นั่นคือโซน
Banana Equip อย่างที่เห็นคือจะค่อนข้างครบสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกโน้ตบุ๊ก gaming หลากหลายรุ่น PlayStation สี่
อ่า
ก็มีตรงนั้นเห็นไหม
ซึ่งโซนนี้ก็จะรวมๆกัน
ใช่ gaming gear ตรงนี้ด้วย
อ่าข้างหลังเราด้วย
จากหลากหลายแบรนด์ เรียกได้ว่าคุณมาที่ Banana Equip เนี่ยคือมีครบหมดสนใจ gaming gear ตัวไหนไหมไปเดินดูหน่อยไหม
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะเราก็ไปเดินทั่วงานกันมาเลยเรียกได้ว่าไปเดินดูของลดราคากันทุกบูธ
เหนื่อยอะวันนี้มีเกมให้เราเล่น
ให้จำราคาไว้ดีๆทีมงานบอกกติกามาเรียบร้อยแล้วนะฮะทีมงานจะให้สินค้าเรามาห้าชิ้นซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยทีมงานจะตั้งเกณฑ์ราคาของสินค้าชิ้นนั้นๆไว้ทายราคาจริงของสินค้านั้น
อืม อ่า
ว่ามันสูงหรือต่ำกว่าราคาที่ทีมงานกำหนดต้องทายถูกทั้งหมดห้าชิ้นครับผม
อยู่กับผมไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยฮะ
เริ่มชิ้นแรกกันเลยไหมมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดของ Oppo Reno สิบ Time Zoom ทีมงานเนี่ยแปะราคาให้เราอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท ตัวโดนัทว่าไง สูงหรือต่ำกว่า
สำหรับผมนะผมว่าผมว่าต่ำกว่า
ถ้าให้ผมทายผมว่าเราได้ราคาที่ต่ำกว่านี้ เราเขียนเลยให้เป็นหลักฐานเลย ชิ้นแรกผ่านไปแล้ว
อืม พี่แม็กฟันธงแล้วนะฮะ
ฟันธงสุดๆเลย ตัวต่อไปเลือกเลยครับ คุณโดนัท
ผมว่าเอาเป็นสินค้าชิ้นใหญ่เลยดีกว่านะฮะ
คืออันเนี้ยทีมงานพลาดสุดๆ เปิดมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ย
ใช่
ผมบอกเลยว่า
จากประสบการณ์แล้ว
ที่นี่ขายถูกกว่านี้
ผมเขียนนะ
ซื้อที่นี่ถูกกว่านี้ต่ำกว่า
ต่ำกว่านะต่ำกว่านะต่ำกว่านะ
อ่าตัวต่อไปเลือกเลือก
ตัวต่อไปให้พี่แม็กเลือกมั่งดีกว่า
มั่นใจสูงๆก็เป็นตัวเนี้ย
เพิ่งรู้นะครับว่าพี่แม็กเป็นโอตากับเขาด้วยนะฮะสาย บี เอ็นเคนะ
ผมก็ผมก็แอบมองเธออยู่นะจ๊ะนะครับ
เอ อแล้วเธอรู้ไหมเธอรู้ไหม
ไม่รู้เลย
เอ้ ย
ตัวนี้มันหมาดเลยเพิ่งไปดูมาเมื่อกี้เอง
ใช่แล้ว
ทำไมมันจะจำไม่ได้วะฮะทีมงาน
อันนี้ไม่รู้ไม่ได้
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยซึ่งมันไม่ใช่แล้วมันน่าจะเปลี่ยนเลขสองข้างหน้าเนี่ยเป็นเลขหนึ่งต่ำ กว่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นี่
ไปเลยฮะสินค้าชิ้นต่อไป
ตัวนี้อันเนี้ยเรามาวิเคราะห์ก่อนมันคือคีย์บอร์ด gaming
ถูกทีมงานตั้งมาที่เก้าร้อยเก้าสิบ
อันเนี้ยหนักใจจริงๆเลย
เอาแหละยังไง
ให้โดนัทเป็นคนตอบดีกว่า
เนี่ยแล้วก็โยนมาที่ผม
<laughs> มันไม่น่าจะถึงพันนะคือเราดูข้างนอกไงทีมงานไม่ให้เราแกะดูถ้าเราแกะดูเนี่ยกูดูอย่างผมจะรู้เลยวัสดุที่ใช้
โอ้โห
อะไรจะรู้ราคาเลยแต่ทีม้
โอ
คือทีมงานโกงไงให้ดูแค่กล่องฟันธงผมว่าต่ำกว่าแล้วกัน
ผมตามพี่
ว่าต่ำกว่าแล้วกัน
ต่ำกว่าก็ต่ำกว่ามันอาจจะสูงกว่าไหม
คือถ้าเราเล่นด้วยฝีมือที่แท้จริงเราเนี่ยทีมงานชนะไม่มีทางชนะเราเลย
นี่ลดไปร้อยหนึ่งจากที่ทีมงานตั้งไว้แต่ตอนนี้เรายังไม่มีสินค้าที่เราคาดการไว้ว่ามันสูงกว่าที่ทีมงานตั้งเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะเราค่อนข้างมั่นใจว่าบูธของเรานั้นคุ้มค่าคุ้มราคาครับชิ้นสุดท้ายตัวนี้ครับ Linksys Velop ที่มันจะเป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ในบ้านสำหรับบ้านใครที่มีจุดอับสัญญาณเยอะเอาตัวนี้ช่วยได้
แล้วอย่างนี้นี่เราต้องทายเท่าไหร่ครับ
เราก็ต้องทายว่าต่ำกว่าอยู่แล้วครับ
นี่มันต่ำหมดทุกตัวเลยนะ
ใช่
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
ทีมงานจะไม่สูงสักอันหนึ่งเหรอ
ไม่สูงหรอก
อย่าลืมนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็น ถ้าเขียนลงไปนี่ก็ตัวสุดท้ายแล้วนะ ถ้าผิดคือเราโดนเลยนะ ต้องฟันธงแล้วฮะทีมงานบอกต้องฟันธงแล้วฮะ
เห็นด้วยผมไหม เห็นด้วยผมไหม
เราไปด้วยกันพี่แม็กจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน นี่ต่ำกว่า นี่นะฮะ ไม่เกี่ยวกับผมเลยนะครับ ทั้ง ห้า ชิ้นที่ทายไปนะ
คือผมเนี่ยมีเพื่อนช่วยแชร์ผมก็ใจกล้าขึ้นหน่อยไม่ได้โดนคนเดียว
เอาละครับ ถึงช่วงเวลาของการเฉลยคำตอบแล้ว
ชิ้นแรกอะไรครับทีมงานชิ้นแรกจะเฉลย Oppo
เรามาดูกันครับว่าราคาจริงของมันต่ำกว่าหรือสูงกว่าราคาที่เราทายมาครับมาครับ ขอทราบราคา
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่ากล้องฟูจิครับราคาเท่าไหร่ครับทีมงาน
อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
เอ้านี่เห็นไหมเห็นเป๊ะไหมเป๊ะไหมสองในห้าแล้วเราถูก
เห็นไหม
Lenovo ตัวนี้เราทายว่าราคาจริงต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทราคาเท่าไหร่ครับทีมงาน
ตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
โอ้ ไปครับสินค้าชิ้นต่อไป
ราคาของคีย์บอร์ด gaming ตัวนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับ
น่าสี่ร้อยห้าสิบ
ต่ำกว่าราคาที่กำหนดไว้นะทายถูกเรียบร้อย
อ่า ตัวสุดท้ายคือตัวนี้
อ่าตัวสุดท้ายแล้วนะฮะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคานะครับ อยู่ที่ อยู่ที่
ไปไปนู่นอ่ะไปทีมงานไปนู่นนะลุ้นอยู่นั่นแหละ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
อยู่กับผมไม่ต้องกลัว คือถ้าเราเล่นด้วยฝีมือที่แท้จริงเราเนี่ยทีมงานชนะไม่มีทางชนะเราเลย
เราทายผิดนะฮะเพราะอันนี้นี่ต้องมากกว่าราคาที่กำหนดเนาะ
อืม เอาเป็นว่าเราพลาดไปข้อนึง
เราพลาดไปข้อนึง
อ่า
นะฮะ
เอาเป็นว่าวันนี้เราก็เดินกันมาพอสมควรแล้วในงานนี้
ซึ่งถ้าใครอยากจะได้สินค้าลดราคาแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษพิเศษเนี่ยมาได้ที่งาน BaNANA Big Bonus Sale ที่เมกะบางนาได้เลยวันนี้ถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้ครับ
ใช่ครับบูธเราตั้งอยู่เข้าประตูมาเจอเลย
อ่าเจอบูธ
เจอยามอยู่ข้างในเจอบูธเราครับเปิดประตูใหญ่เข้ามาเจอบูธเราปุ๊บเข้าทันทีเลย
โอเค เอาละครับยังไงก็ต้องขอฝากติดตามช่องทางของ Banana ไว้หน่อยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube ต่างๆ Twitter ก็มี
มีครับผมเรามีหมด
ซึ่งติดตามได้
Instagram เราก็มีนะ
อ่าซึ่งติดตามรายการต่างๆทาง
อ่า
YouTube ได้ด้วยนะฮะและอย่าลืมสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะฮะของ
ครับผม
Banana เรา
ใช่โอ้โห
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
อันนี้พลาดไม่ได้เลยครับผม
พลาดไม่ได้เลยอย่าลืมเข้าไปช็อปกันด้วยโอเคครับแล้ววันนี้ครับผมโดนัทครับแล้วพี่แม็กซี่ไอทีกูรูต้องขอลาไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ